ใครกำลังประสบปัญหาแบบนี้โดนแบนจากประเทศโดยไม่รู้สาเหตุหรือว่าจะเล่นโปรเต็มระบบมา ทางเรามีวิธีแก้ปัญหาแบบง่ายๆ ใช้เวลาไม่นานเพียงซื้อตัวปลดแบนราคาถูกจากเราเพียง สองร้อยห้าสิบ บาทปลดได้ทุกประเทศใน FiveM สวัสดีครับ และนี่คือวิธีการปลดแบนนะครับ อย่างแรกให้เราเติมเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาที่สินค้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็มา All Spoofer นะ ที่ปลดแบนต่างๆนะครับ แล้วก็เลือกสินค้านี้เลยปลดแบนทุกเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท จะปลดแบนได้ทุกเซิร์ฟเวอร์ ไม่ว่าจะเป็นกันโปร เอ็น ซี ที เอ็กซ์ บี ที เอ ซี ต่างๆนะครับ ปลดได้ทุกเซิร์ฟเลยนะ ซื้อสินค้ามาแล้วก็จะได้อันนี้มานะครับ ข้อมูลกดดูข้อมูลสินค้านะ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลย แล้วก็มารันอันนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ให้ใส่คีย์นะครับ อันนี้ปลดแบนของเซิร์ฟเวอร์ก็ใส่คีย์ปลดแบนของเซิร์ฟเวอร์นะ แล้วกดเลขสองนะครับ กดเลขสองสักพักประมาณสิบวิก็กดออกได้เลย แล้วก็มานี้ใหม่นะครับ แล้วให้กดหนึ่งนะครับ พอนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดโอเคได้เลย คอมเพิ่มเติมนะครับ อย่าลืมรีเราเตอร์ด้วยนะครับ ปิดแล้วก็เปิดเราเตอร์นะ ก็คือกดปิดปุ่ม power แล้วก็เปิดได้เลยนะครับผม ประมาณนี้ครับ หลังจากรีคอมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้รันตัว Hello Kitty นะครับ แล้วก็ใส่คีย์ได้เลยนะ นี่ copy key นะครับ สอง แล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็วางนะครับ นี่มัน restart loader แล้วก็ให้รันโปรแกรมใหม่นะ แล้วเรากด End เลยนะครับ หลังจากที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ successfully loader loaded กด End ได้เลย อย่างนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้า Steam ใหม่นะครับ Discord แล้วก็ Steam ใหม่นะ แล้วก็ซื้อ Rockstar จากร้าน Kitty Store เลยนะครับ แล้วก็ล็อกอินได้เลย